สวัสดีตอนเที่ยงๆครับทุกคนเขาอยู่กับช่องอะตอมออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand นะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงสามสิบแปดนาทีนะครับ ก็ผมอยู่ ถนนหมายเลขสามสี่สี่นะครับเลยวังจันทร์ลงมาแล้วทุกคนวังจันทร์ลงมาแล้วนะครับกำลังจะเดินทางไป จันทบุรีนะครับ ก็เป็นอาหารเสริมนะครับ ก็เหลืออีกประมาณเจ็ดสิบกิโลครับ ก็เมื่อเช้าติดสายอยู่นะทุกคนก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับก็เลยมาเปิดคลิปอยู่ไกลหน่อยครับวันนี้ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบหกพฤศจิกายนก็ใกล้ถึงปีใหม่นะครับ เหลือเวลาอีก เดือนประมาณเดือนหนึ่งทุกคน เพราะว่าโรงงานเริ่มหยุดวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเดือนหน้านะครับ ก็ของเต็มตู้ครับรอบนี้ ลูกค้าเบิก เบิกด่วนนะครับ เพิ่งสั่งของมาเมื่อเช้าดูดิ ล้นมายันเขียวอะทุกคน ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันครับ ก็ผมเติมน้ำมันลงมาเก้าร้อยทุกคนไม่รู้จะไปกลับได้หรือเปล่านะ เพราะรอบนี้ของมันหนักนะครับ เดี๋ยวเอานี่ออกกันครับ พอดีจอดไฟแดงก็ไม่มีพวงมาลัยขายเลยทุกคนมีแต่โดนัทขาย ก็ขึ้นเขตอำเภอแกลงนะครับ แถวเนี้ย ก็เมื่อวานได้งานมาลงเสม็ดครับผม เนี่ยเทิร์นเกียร์รอนะครับ พอดียังออกขวาไม่ได้นะครับ รถเกียร์เป็นอะไรอ่ะ อ๋อจอด น่าจะรถเสียหรือเปล่า ก็พรุ่งนี้วิ่งทรายแมวนะครับทรายแมวเลื่อนรับเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ด ก็อยู่สี่แยกไฟแดงประแสครับ ติดไฟแดงนานมากทุกคนเมื่อกี้เกือบสองนาทีอะ สองสามนาที โอ้โหแล้วพี่จะปาดผมทำไมเนี่ย ข้างหน้ามันก็ไปได้แค่สองเลนเอง ก็ช่วงนี้เปิด โซเชียลมาก็จะมีแต่ข่าวน้ำท่วมนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวหาดใหญ่นะครับ พี่ๆเพื่อนๆที่ว่าอยู่หาดใหญ่นะครับ ทุกคน ก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตน้ำท่วมไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ดูข่าวมาสองสามวันแล้วครับ น้ำสูงมากครับ ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจครับผม ให้พี่ๆ กู้ภัยหรือว่าพี่ๆที่อยู่หาดใหญ่นะครับ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับ ก็สู้ๆครับผม ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนนะครับ กว่าน้ำจะลดนะครับ สองสามวันแล้วปริมาณน้ำยังคงที่อยู่เลยทุกคน เพราะว่าฝนตกหนักแทบทุกวันนะครับ ก็โซนนี้น่าจะหมดหน้าฝนแล้วครับ โซนภาคกลางภาค ตะวันออกนะครับ ฝนไม่มีแล้ว ลมหนาวกำลังเข้ามานะครับ เมื่อเช้าก็อากาศเย็นนะทุกคน เมื่อคืนช่วงเที่ยงคืนอากาศเย็นมากนะครับ เพราะว่าผมนอนประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งเมื่อคืน เทศบาลตำบลกองดินยินดีต้อนรับ ก็ยืนพื้นสักแปดสิบนะครับ เดี๋ยวมันจะค่ำนะครับขากลับ น่าจะถึงลูกค้าประมาณบ่ายสองทุกคน เพราะของเขาต้องแพ็คก่อนบ่ายสามนะครับ ก็กำลังจะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนพญาตังนะทุกคน บ่ายโมงห้าสิบสามนาทีครับ โอ้รอบนี้วิ่งเกือบสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงกันทุกคน ออกมาตอนสิบเอ็ดโมงสิบโมง สิบเอ็ดสิบสอง สามสี่สิบห้า ใช่หรือเปล่าครับเดี๋ยวดูก่อน ทำไมผมวิ่งนานจัง แปดโมงสี่สิบสี่ สิบโมง สิบเอ็ด สิบสอง สามสี่สามชั่วโมงหน่อยๆครับ ไม่ถึงสี่ชั่วโมง อือหือซอยอย่างแคบเลย ถอยห่างขึ้นร้านนะครับร้านเหล็ก รถก็ติดยาวเลยทีนี้กดดันเลย ถ้ารถเยอะๆนี่ถอยกดดันมากนะครับเทรลเลอร์ ถ้ารถน้อยก็จะถอยสบายนะครับ ไม่มีความกดดันนะครับ แต่ถ้ารถจ่อจะไปอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหเหงื่อแตกกันแหละผมบอก ก็จบงานเป็นที่เรียบร้อยทุกคน ก็อยู่หน้าวิทยาลัยนาฏศิลป์ จันทบุรีนะครับ ก็ซอยที่เข้าไปส่งอยู่ซอยนี้ทุกคนซอยข้างวิทยาลัยเล็กๆ ที่เปล่ากับบ้านร้อย แปดสิบหกกิโลเมตรครับ ถึงบ้านประมาณตีไว้ประมาณหกโมงเย็นทุกคน ใช้เวลาเดินทางประมาณสามชั่วโมงนะครับ วิ่งเล่นกลับไปเรื่อยๆทุกคน ไปเราเดินทางกลับบ้านกัน เสร็จงานแล้วกลับบ้านเรากัน น้ำมันถึงบ้านพอดีครับเก้าร้อยเที่ยวเนี้ย สารพัดช่าง วิทยาลัยสารพัดช่างจันทบุรี ลูกค้าบอกว่าอีกสองสามวันเดี๋ยวลงมาอีกแกบอกเดี๋ยวแกเบิกของไป ผมน่าจะได้ น่าจะไม่ได้มา เพราะผมติดงานยาวเลยนะครับถึงวันเสาร์เลย ว่างวันอาทิตย์กับอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าเริ่มต้นเดือนใหม่นะครับ ยังไม่มีคิวงาน รอดูคิวงานทรายแมวเดือนหน้าจะมีกี่เที่ยวนะครับ ก็ออกถนนพญาตังนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาไปออกถนนสุขุมวิทนะครับ เลี้ยวขวาไปแล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายเข้าถนนสุขุมวิทยิงยาว อำเภอแกลงออกเลี่ยงเมืองแกลง เข้าสามสี่สี่มุ่งหน้าบ้านบึงเหมือนเดิมนะทุกคน มาทางไหนกลับทางนั้นครับ <laughs> เสียงอะไร ขวดน้ำแน่เลย ผมเอาขวดน้ำไปไว้ด้านข้างอะดิ มันไม่มีน้ำเปล่ามันก็เลยดังมีแต่ขวดอย่างเดียว โอ้ทีบคันนี้สีอย่างแจ่มอะ ก็กลับมาถึงแถวอำเภอแกลงแล้วทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามครึ่งนะครับ ก็เลยสะพานตรงที่เขาทำก่อสร้างมาแล้วนะครับ พอดีเข้ามาวิ่งตรงถนนสุขุมวิทเข้ามากลับรถนะครับ เลยปั๊มบางจากมาหน่อยนึงนะทุกคน พอดีตรงนั้นเขาปิดเลี้ยวขวานะครับ ก็มาให้เลี้ยวขวา หลายเดือนแล้ว ประมาณเดือนสองเดือน ใช้วิธีการกลับรถแทนนะครับ ก็กลับเข้าตรงปั๊มบางจากนะทุกคน ลัดเข้าปั๊มบางจากไปออกเลี่ยงเมืองเหมือนเดิมนะครับ ก็จากเลี่ยงเมืองแกลงไปบ้านน่าจะประมาณ ร้อยโลได้นะทุกคน ไกลอยู่นะ หยอดหลุมเนี่ยครับ หลุมเยอะจัด ชุบ โอเค ก็ทะลุเลี่ยงเมืองแกลงแล้วครับทุกคน ทีนี้ก็จะวิ่งเลี่ยงเมืองแกลงไปกลับรถอีกทีหนึ่งนะครับเข้าถนนหมายเลขสามสี่สี่ ว่าตรงแยก ที่ว่าจากถนนสามสี่สี่มาตัวเมืองแกลง ก็ทำถนนเหมือนกันครับแยกตรงนั้นสี่แยก ต้องใช้วิธีการกลับรถเอาเหมือนเดิมนะครับ พี่ๆที่วิ่งเส้นนี้บ่อยจะรู้นะครับ ว่าช่วงนี้เขากำลังขยายถนนอยู่แล้วทุกคนมันจะเป็นสี่เลนแล้วก็วิ่งสบายแล้ว แต่ก่อนเป็นสองเลนนะครับหน้าผลไม้หรือว่าการเดินทางมันได้นี่ทุกคน ถามว่ามันสะดวกไหมมันก็สะดวกอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นสี่เลนมันจะสะดวกกว่านะครับ เพราะว่าช่วงผลไม้รถมันจะเยอะนะครับ ก็กลับมาถึงวังจันทร์แล้วทุกคน สิบหกนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีครับก็พอดีผมแวะอาบน้ำอยู่นะครับ ตรงปั๊มคาเทคบางไอ้วังจันทร์นะครับ กลับไปถึงบ้านจะได้ไม่ต้องอาบนะทุกคนอากาศมันหนาว อาบตอนแดดๆนี่แหละ ร่างกายจะได้อบอุ่นหน่อยอาบตอนเย็นหนาว บ้านบึงหกสิบห้ากิโลทุกคนชลบุรีแปดสิบนะครับ หาโอกาสออกขวาอยู่ พอดีพี่เขาช้านะครับ ออกได้ก็ลงซ้ายเหมือนเดิม แซงแล้วก็ลงนะครับเพราะเส้นนี้รถ ค่อนข้างวิ่งเร็วอยู่นะครับ เราช้าเราก็วิ่งซ้ายนะครับ ก็ถนนมันจะไม่ดีเป็นช่วงนะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีทั้งหมดนะครับ ก็ช่วงไหนที่ว่าไม่ดีจริงๆก็ออกไปวิ่งขวาได้นะครับ มันจะได้ไม่น่าเกลียดเกินไปนะทุกคน ก็ผมจะวิ่งอยู่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ ประมาณนี้นะครับ ค่ำแล้ว ก็วันนี้วิ่งงานเดียวนะทุกคนถ้าจันทบุรีเอ้จันทบุรีอ่ะ ลงมาจะวิ่งแค่ วันละงานนะครับ วิ่งแบบชิวๆไม่ต้องบีบตัวเองมากนะทุกคน วิ่งเรื่อยๆยิ่งเราด่วนความเสี่ยงเรายิ่งเยอะนะครับ วิ่งชิวๆไปเรื่อยๆเนี่ย ความเสี่ยงเราจะน้อยกว่านะครับมันจะไม่กดดันตัวเองนะทุกคน บ้านค่ายเลี้ยวซ้ายอ๋อรอบนั้นที่มาส่งงานย้ายห้องลูกค้าในตตก็ ตรงนี้เลยทุกคน ที่ออกมาโผล่ผมก็ว่าอยู่วิ่งที่แรกวิ่งเข้า เส้นสุขุมวิท เพราะว่าลงมาจากบางฉลงนะครับเอางานมาจากบางฉลงปั๊บ ก็มาเข้าสุขุมวิทก็ยิงยาวลงมา ผมน่าจะได้ถ่ายอยู่มั้งคลิปเที่ยวนั้นนะ วิ่งไปฝั่งนู้นนะแต่ว่าเวลากลับออกมาฝั่งนี้ อุณหภูมิสามสิบองศาครับภายนอก ก็กลับมาถึงบ้านบึงแล้วทุกคน หกโมง พอดีครับ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะครับ ก็เท่ากับหกโมง น่าถึงบ้านประมาณทุ่มหนึ่งครับ ผมไม่ค่อยรีบจริงๆ ขากลับนี่ ใช้เวลาวิ่งกลับ เยอะกว่าขาไปอีกทุกคน <laughs> ปั๊มบางจากที่มีหอนาฬิกานะครับ ที่จอดประจำผมเลย ห้องน้ำ วี ไอ พี อะไรตรงเนี้ย สะอาดครับ ยังรู้อ่ะเข้าไปข้างใน ห้องน้ำ ก็สำหรับคลิปนี้พาไปจันทบุรีนะทุกคน แล้วก็ ถ่ายคลิปกลับมาให้ชมนิดหน่อยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องอะตอมออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand ให้ด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ